แต่วันนี้เรามายื่นในพื้นที่ของตำบลป่าร้อนก็ถือเป็นตำบลที่นักหน้าซากันอีกตำบลหนึ่งของอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ นี่คือทุกกันไล่ตำบลนั่นแหละครับนักกันทุกตำบลแต่ว่าทีนี้จุดที่ยื่นตรงนี้นะครับน้ำค่อนข้างแรงและถ้าเห็นสภาพแล้วเนี่ยก็เสียหายมาก บุคคลในอยู่ตลอดเลยนะครับช่วยพี่น้องกันตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุและหลังระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับและนั่นก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าร้อนท่านนายกอุไรวรรณบรรดาศักดิ์ครับสวัสดีครับท่านนายกแดงครับตอนเดียนายกพี่แดงนะเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอุไรวรรณบรรดาศักดิ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าร้อนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เหตุเกิดเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะบอกเลียงค่ะก็คือวันที่สิบหกกับสิบเจ็ด แรงสุดเลยค่ะคือน้ำเฉียวมาตลอดเลยรถเรือเนี่ยที่เราเอามาที่จะอพยพชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถติดไปได้ บางครั้งเนี่ยบางบ้านเราจะไปอพยพถึงสามครั้ง เรือแล้วก็รถรถโฟวิวแล้วก็คนค่ะ คนเอาโรยตัวผลสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถช่วยอพยพออกมาได้ต้องเจ็ตสกีค่ะเจ็ตสกีอย่างเดียวพอน้ำมันเฉียวค่ะ ได้ค่ะได้ได้มาสองลำจากข้างบนนู้นแหละค่ะค่ะแล้วก็ ภาษาผ่านรายการค่ะค่ะแล้วก็ ทำให้ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่เก้าและหมู่ที่สอง ที่วิกฤตมากที่สุดก็คือสามหมู่แต่ว่าวิกฤตทั้งหมดเลยค่ะในตำบลป่าร้อนนะคะแต่ที่วิกฤตมากก็คือหนึ่งกับเก้าแล้วก็สองค่ะค่ะที่มีโคลนมากเลยว่าชาวบ้านติดอยู่ที่ ริมริมริมไม่ว่าชาวบ้านหรือว่าเด็กจะเป็นคนแก่ค่ะค่ะ ค่ะนี่คือคือเบื้องต้นแล้วก็หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย นายกก็ช่วยเบื้องต้นนะคะก็เอารถเอารถแมคโครเอารถไถแล้วก็เอารถน้ำจากปอพอมาค่ะ คูดคูดมันมีขี้โคลนมากตามถนนและตามบ้านคนเราก็เอาแมคโครเล็กก้อนแล้วก็เอารถไถก้อนครูดออกแล้วก็เอารถน้ำ อ่าเป็นเส้นทางก้อนนี่แบบนี้ค่ะเบื้องต้นแบบนี้แล้วก็จากมีหน่วยงานต่างๆที่มาช่วย ทุ่งยางชีพ เราก็ช่วยทุ่งยางชีพไปด้วยเลยค่ะเบื้องต้นช่วยไปหมดแล้วค่ะค่ะค่ะแล้ว
วันนี้หลังจากนี้กับการช่วยเหลือครับ นายผักส่วนข้าวนะ
ค่ะ
ตอนนี้ครับอยากได้ได้ช่วยเหลือไหมครับ
อยากได้ค่ะอยากได้รถแมคโครเล็กมาที่ทางท่านนายอำเภอวะนะคะรถแมคโครแล้วก็รถน้ำแล้วก็อุปกรณ์ที่ว่าเราจะสามารถช่วย ถ้าเรามาแต่คนเราก็ไม่สามารถที่ทำได้ได้ค่ะต้องต้องมีเครื่องจักรต้องมีไม่ว่าจะเป็นจอบไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรกันแหละแต่ที่ว่าเอาโคลนออกหรือว่าเอาต้นไม้ออกค่ะตอนนี้ก็คือต้นไม้มาติดบ้านติดบ้านเป็นเป็นซุนเยอะอยู่ตรงข้างข้างล่างเนี่ยค่ะโคลนก็อยู่ใต้ทุ่นหมากค่ะค่ะค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราท่านนายอำเภอท่านนายกเราเดินไปเลยบ้านหลังนี้สักหลังนะเราเดินไปเลยว่าเป็นบันพรื้กันบ้างนะครับเชิญครับท่านนายอำเภอครับเชิญครับอ่านะครับบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเราอยู่กับเจ้าของบ้าน ไม่ต้องถามว่าที่ให้แค่ไหนนะภาพเอ็นกันอยู่แล้วนะครับเล่าให้ฟังวันแกน้ำมาอีกหนึ่งครับ
ก็อยู่ๆทางเหนือโทรมาแจ้งอะค่ะช่วงประมาณ แปดโมงนะก็จะโทรมาแจ้งตลอดเลยค่ะเพราะว่า
คือต่างเนื้อนี่ตำบลคลองซา ตำบลคลองซานอพิตั้มจะโทรมาแจ้งไว้ต่างฝ่ายนี้
ให้ไฟนี่เก็บของค่ะเพราะว่าน้ำกำลังลงมา แล้วก็เตรียมเอารถออกเพราะว่าเอารถออกเพราะว่าอยู่ได้สัก ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดเนี่ยค่ะคือน้ำจะถึงบันไดที่สองแล้วค่ะทำไม่ทันแล้วตอนนั้น
อ่ะอันนี้กลางวันใช่ไหม
กลางคืนค่ะ
อ่าไม่ถึงว่าอ๋อกลางคืนก่อนเที่ยงคืน
ใช่ใช่ค่ะ พอหลังจากนั้นก็ทำไรไม่ทันแล้วน้ำมามากมาเลยค่ะ ถึงกาโทร โทรให้นายกเนี่ยค่ะว่า ให้ให้เอาน้องให้เอาลูกเนี่ยค่ะออกเพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืมอืมอืม
ไม้มันจะมาตีบ้านนะคะ
อืม
ถึงก็เลยกลัวถึงกาโทรหานายกค่ะ
ครับ
ถึงการนายกก็เอากู้ภัยเข้ามาช่วยคือต้องดึงเชือกออกค่ะเพราะออกไม่ได้เลย
ใช้เชือก
ใช่ค่ะเพราะว่าเรือข้ามไม่ได้น้ำเชี่ยวมาก
อันนั้นกลางคืนเลยเหรอ
ช่วงช่วงเช้าเลยค่ะเพราะกลางคืนข้ามไม่ได้ค่ะ
อ๋อช่วงเช้าคือคือในบ้านนี่อยู่ครบเลยพ่อแม่ลูก
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งก็พยายามจะประสานทางท้องถิ่นทางนายก
ใช่ค่ะเพราะว่าบันไดยังแค่สองขั้นแล้ว ก็เลยโทรแจ้งตลอดเลยค่ะที่การนายกก็ก็มาก็มามารับลูกออกไปค่ะ
เราล่ะ
ก็ออกไปทั้งหมดเลยค่ะคือปีนออกทางหน้าต่างออกมาเลย
ระดับน้ำตรงไหนได้ครับระดับน้ำนานี่ท่วมหมด
ที่กระจกนัวค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะโซนนี้แล้วก็กระจกบ้านนะคะ กระจกบ้านบานแรกเลยค่ะทึ่งเลย
ปั่นปลื้มมั้งครับตอนนั้นที่
ก็กลัวค่ะโรง โรงบอกไม่ทู่แล้วค่ะเพราะว่าไม้มันตีบ้านดังดังตลอดเลยค่ะ
ไปถึงไม้แกน้ำพามาน้ำพาไม้มาดัง
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ความที่ให้ภายในบ้านปั่นปลื้มมั้งครับ
ก็มีตู้เย็นและก็เครื่องซักผ้าค่ะที่เสียอยู่
แล้วก็ดินเข้าไปในบ้านนะ
ข้าวค่ะข้าวคือคือข้าวเลยค่ะ
วันนี้ครับไล่พักส่วนมาช่วยกันเลยตอนในอำเภอกายุนะอ่าทหารก็มารู้สึกเหมือนปลื้มมั้งครับ
รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณแล้วก็อุ่นใจมากๆเลยค่ะที่ที่ว่าได้ข้าวมาช่วยเหลือค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับเอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะครับนะอ่าขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเล่กันโต้แล้วนะครับอ่าผู้นำเป็นเพื่อนมั้งครับไฟนี้ <laughs> ผู้นำ คือ ช่วยกันเต็มที่นะอ่าท่านรองนี่ครับท่านรองซักรักบำรุง <laughs> นะครับนี่มากันหมดนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้ใหญ่นะอ่าผู้ใหญ่เป็นได้แหละผู้ใหญ่ในพื้นที่ได้หลายความคิดหนึ่งอ่านะครับ อ่าไปครับเราไปเล่ตอนนี้ให้ได้เห็นภาพนะครับท่านนายอำเภอ เห็นภาพนะครับ โอ้โห นี่พอตักมาแล้วเนี่ย ผมว่า เอารถมารับไปค่ายได้เลยนะไส้นะหมาจริงๆอ่ารถเร็วด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่ม่านตากล้องเรานะครับเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นทางบ้านแล้วก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าเนี่ยไม่ใช่ลังเดียวนะมีกี่ลังไหนครับท่านนายก เฉพาะศูนย์นี้สิบลังแล้วเป็น เป็นโคลนปะเนียสิบลังอ่าพี่น้องที่มี รถนะครับที่มีรถอ่าที่มีรถอ่าพี่น้องที่มีรถนะครับรถแมคโครเล็กปะเนี้ย อ่าอย่ามาเปล่าน้ำมันมาด้วยนะครับอ่าน้ำมันมาด้วยรถรกโลด้วยแล้วมาตักทรายออกไปช่วยพี่น้องชาวป่าร้อนที่ แล้วก็ไม่ใช่ป่าร้อนอย่างเดียวนะครับกาญจนดิษฐ์ตำบลกลูดตำบลอ่าข้างหลังก็มีลักษณะแบบนี้ให้ท่านติดต่ออำเภอติดต่อท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอนะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับนายกแต่ละแห่งแต่ละแห่งถ้ามาติดต่อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมก็ไม่รู้จักใครก็ติดต่อนายอำเภอนะครับเขาเบอร์ผมศูนย์แปดหก เก้าห้าสองศูนย์เก้าห้าเจ็ดครับ
อันนี้ถ้าท่านผู้ชมจำภาพกันได้นะครับแค่เชียงรายครับ อ่าถ้าจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่น้ำท่วมเชียงรายแล้วก็คลื่นมาพันนี้แล้วครับเขามีขบวนคาราวานรถรถเครื่องจักรเล็กแล้วเขาก็ลงไปช่วยพี่น้องกันนะวันนี้บ้านเราโดนแล้วครับโดนแล้วถ้ามีเนี่ยยากให้มานะยากให้มาช่วยกันในการรื้อในการกวาดพันนี้แล้วครับ ตอนนี้ครับถ้ามองแล้วสถานการณ์อีกนิดเดียวผมฝากท่านนายกนี่ว่าพื้นที่ที่น้ำอย่างท่วมอยู่ตรงไหนมั่งครับ
ครับผมครับสถานการณ์น้ำข้างบนนะครับ เราได้กลับสู่ภาวะปกตินะครับแต่สำหรับด้านหลังตำบลติดทะเลเนี่ยครับก็หลายตำบลนะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลทาทองไม่ตำบล ตะเคียนทองนะครับตำบลกระแดเป็นต้นไผ่หวานเป็นต้นเนี่ยน้ำยังท่วมข้างอยู่เพราะว่าน้ำทะเลนุ่นตุ้งน้ำก็ไหลลงไปด้านหลังนะครับก็ยังมีน้ำท่วมข้างอยู่หลายแห่งนะครับก็กำลังดำเนินการ ช่วยเหลือบรรเทาเบื้องต้นอยู่นะครับนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายนะครับก็เผื่อทราบครับน้องแก้งครับ
เอาละครับท่านนายกครับสุดท้ายวันนี้อยากให้ท่านขอบคุณพี่น้องนะอ่าทุกภาคส่วนเลยที่มาช่วยกันนะครับและก็อนาคตด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะเอ่อทางตัวนายกเองก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่มาช่วยตำบลป่าร้อนที่กำลังวิกฤตอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น ทางกู้ภัยหรือว่าทางตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าทางทหารหรือว่าทางชาวบ้านหรือว่าทางหน่วยหาไหนก็แล้วแต่นะคะก็ถ้าเอ่ยชื่อไม่ถึงก็ขออนุญาตด้วยนะคะที่ท่านมาช่วยก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะเอ่อเราตื้นตันใจในความมีน้ำใจของพวกท่านทุกคนนะคะต่อไป ขอให้ทุกฐานเนี่ย เรายังไม่หมดเท่านี้นะคะขอให้ทุกฐานนำรถหรือว่านำอุปกรณ์เครื่องจักร รถแมคโครเล็กรถหกล้อหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถช่วยได้ในภาพที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะก็ให้ท่านมาช่วยมาช่วยด้วยนะคะขอความกรุณาท่านมาช่วยพวกเราด้วยนะคะในตำบลป่าร้อนค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือเสียงจากท่านนายกนะครับและนี่คือรายการพิเศษนะครับนะ NBT เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ